และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สยามพารากอนเมื่อวานนี่นะครับก็ทำให้ทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นกำชับกำชาให้กับสำนักสาขาทั่วโลกนี่นะครับทำความชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ นางสาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยครับหลังจากที่มีการประชุมหารือเพื่อพัฒนามาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สาธารณะและแหล่งท่องเที่ยวททท.จะดำเนินการใน3ส่วนนะครับคือยกระดับมาตรการด้านความปลอดภัยมาตรการเยียวยาฟื้นฟูจิตใจอำนวยความสะดวกให้กับผู้บาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิตและการสื่อสารเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวครับล่าสุดนั้นก็ได้แจ้งไปยังสำนักงานททท.ที่ตั้งอยู่ในต่างประเทศทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อสื่อสารถึงนักท่องเที่ยวทั่วโลกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความเข้าใจและสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางมายังประเทศไทยเบื้องต้นนะครับเอกอัครราชทูตจีนก็ได้ชื่นชมการคลี่คลายปัญหาของไทยและเห็นด้วยกับข้อเสนอของภาคเอกชนทำแอปพลิเคชันติดตามตัวนักท่องเที่ยวเลยละครับและอัปเดตสถานการณ์แบบเรียลไทม์นะฮะเรียกกันว่านาทีต่อนาทีโดยจะนำไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะฮะขณะที่นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลบอกว่าเบื้องต้นประสานงานกับกสทช.ครับพบว่าอยู่ระหว่างการทำ cell broadcast ที่ใช้เตือนภัยแบบเฉพาะเจาะจงนะครับคือจะมีการดำเนินอย่างนี้ 1. ทำ Command Center หรือศูนย์บัญชาการนะฮะเพื่อให้โอเปอเรเตอร์หรือว่าค่ายมือถือทุกค่ายเนี่ยรู้ว่าต้องรับคำสั่งนี้จากใครแล้วส่งยังไงซึ่งกสทช.ก็จะออกกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง 2. จะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ครับที่กระจายส่งสัญญาณให้ใช้ cell broadcast ได้เร็วขึ้นนอกจากนี้ได้สั่งการให้ปิดกั้นเว็บการซื้อขายอาวุธผิดกฎหมายรวมทั้งเร่งประสานสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อปราบปรามและจับกุมการขยายผลกันต่อไปนะครับ